เสริมจมูกมาได้สองสัปดาห์ มีความบวมนูนตรงบริเวณหว่างคิ้วตรงนี้เกิดจากอะไรและจะหายเองได้ไหมสองสัปดาห์หลังเสริมจมูกเนี่ยบางเคสความบวมจะยังไม่หายหมดนะคะ จะยังมีความบวมของเนื้อเยื่อหลังผ่าตัด แต่เราจะต้องระวังค่ะ ความบวมบางอย่างก็ไม่ปกติ เช่นอาจจะเกิดจากการมีเลือดคั่งติดเชื้อหรือซิลิโคนเด้ง ถ้าเราจับไปบริเวณที่บวมเนี่ยเรารู้สึกว่าเหมือนมีของเหลวอยู่ข้างใน เหมือนลูกโป่งใส่น้ำ แล้วเวลาที่เราคลำไปเนี่ยมันมีความดึงๆ อันนั้นแสดงว่ามีของเหลวอยู่ข้างใน ซึ่งอาจจะเป็นเลือดหรือหนอง จะเป็นภาวะเลือดคั่งหรือติดเชื้อ อย่างในเคสนี้เนี่ยเขาบอกว่าคลำไปเนี่ยคลำได้ตัวซิลิโคนเด้งออกมาเลย ซึ่งอันเนี้ยก็อาจจะเป็นภาวะซิลิโคนลอย สาเหตุที่ทำให้ซิลิโคนลอยเนี่ยอาจจะเกิดจากการวางซิลิโคนไม่ stable ไม่ได้วางในชั้นใต้เยื่อหุ้มกระดูก หรืออาจจะเกิดจากการที่มีของเหลวดันให้ซิลิโคนลอยก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคลำได้มีความบวมบริเวณสันหว่างคิ้วที่สองสัปดาห์หมอคิดว่าควรที่จะต้องกลับไปพบแพทย์ค่ะ